สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดีสมาชิกท่านอื่นด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของหุ้นดาวโจนส์ที่เพิ่งออกไปเมื่อเช้านี้นะครับ 3 ตัวบนออก 497 2 ตัวล่างออก 91 นะครับ ก็ สูตรเข้าตรงและโต๊ดนะครับ เข้าตรงคือ 2 ตัวบน 97 นะครับนี่นะครับ หลัก 10 หลัก 10 9 นี่นะครับ หลักหน่วย 7 นี่นะครับ 97 ใครจับเองแล้วถูกก็ดีใจด้วยนะครับ ผมจับให้ไม่ถูกครับ ผมจับให้ 87 นะครับ นี่นะฮะ 87 สูตรเข้าโต๊ดอีกนะครับ 749 อันนี้ออกตรง 497 นะครับ ก็ถือว่ามีลุ้นนะครับ เพราะว่าหลักร้อยเป็น 4 มันก็ผิดไปแต้มเดียวนะครับ 5 6 8 7 6 5 ถ้าไปตัวอีกต่ออีกตัวนึงก็จะเป็นเลข 4 ก็ถือว่าสูตรนี้เอามาใช้ต่อได้นะครับ อันนี้ไม่ถูกนะครับ เฉียดไปแต้มหนึ่ง เบิ้ล 88 เมื่อวานควรจะออก 0 หรือ 8 ออก 7 นะครับ 7 กับ 9 นะครับ อันนี้ถ้าออก 90 ก็น่าจะถูกนะครับ สูตรนี่นะฮะ 90 เป็นเลขพี่น้องก็ไม่เป็นไรครับ อันไหนผิดก็คือผิด อันไหนถูกก็คือถูกนะครับ ต้องขออภัยครับ ถ้าเกิดจับให้ไม่ถูก ใครจับเองแล้วถูกก็ยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยนะฮะ มีสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ